สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินนะคะเปิ้ลจะบอกเลยนะคะ ท่านมีเงินเพียงแค่50,000 บาท ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินกับเปิ้ลได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะคลอง 22 เฟสที่ 2 นะคะ ตอนนี้เราเปิดมาเฟสที่ 2 ค่ะ เราเปิดมาแค่ 10 แปลงนะคะเปิ้ลบอกเลยว่าชิดติดถนนลาดยางเลยค่ะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่แปลง 11 นะคะ แปลงที่ 11 เนื้อที่ 400 ตารางวานะคะ ชิดติดถนนกับถนนลาดยาง เราเปิดจองวันแรกเมื่อวันเสาร์ที่ 18 นะคะธันวาคมนะคะโซเอาไปทั้งหมด 5 แปลงแล้วค่ะ ตอนนี้ 5 แปลงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับชิดติดถนนลาดยางนะคะ คลอง 22 เฟสที่ 2 เนี่ยค่ะ ด้านหน้าด้านข้างชิดติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดลำรางทุกแปลงนะคะลำรางท้ายถนนทุกแปลงเลยนะคะ ที่ดินนะคะหน้ากว้าง 22 เมตรนะคะ ความลึกของที่ดินนี่คือ 73 เมตรนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเหมาะที่จะทำแนวบ้านแนวสวนเกษตรค่ะ โคกหนองนาโมเดลนะคะ หรือท่านจะทำเป็นปลูกผักเลี้ยงปลาก็ได้ค่ะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ อากาศโปร่งโล่งสบายดีมากๆเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์โรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ อยู่ใกล้มสวอยู่ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ห่างจากอำเภอองครักษ์ประมาณ 18 กิโลนะคะ ห่างจากมสวก็ประมาณ 20 กิโลนะคะ ตรงนี้ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าแปลงนู้นนะคะ จะมีไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าจะอยู่ถนนด้านหน้าแปลงเลยนะคะ ด้านหน้าแปลงก็จะติดคลองส่งน้ำก็คือคลอง 22 นะคะ แล้วก็จะมีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลง และน้ำประปาผ่านหน้าแปลงตรงด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะก็เปิ้ลบอกเลยเนี่ยวันนี้ลมพัดโชยเย็นตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับที่ดินคลอง 22 เฟสที่ 2 นะคะ เราเปิดแล้วค่ะ เนี่ยตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่แปลงที่ 11 นะคะ แปลงที่ 11 แล้วเปิ้ลบอกเลยนะคะ ว่าอนาคตที่ดินตรงนี้นะคะ ทางด่วนนะคะ จะมาลงที่จุดขึ้นลงของคลอง 22 นะคะ การเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายนะคะ มาทางเส้นรังสิตนครนายกนะคะ หรือท่านเข้ามาจากถนน 3001 ค่ะ ถนนสีเลนนะคะ เข้ามายังที่ดินของเราก็ประมาณ 3 กิโลครึ่งนะคะ ขับตรงมาเลี้ยวเข้ามาค่ะ มาเจอตรงแปลงนาสวนพระองค์นะคะ แล้วขับตรงมาก็จะเจอยังที่ดินของเรานะคะคลอง 22 ชิดติดถนนลาดยางเลยนะคะ วิ่งได้ทั้งถนนรังสิตนครนายกแล้วก็ลำลูกกานะคะ ออกบางน้ำเปรี้ยวจากเชิงเทราวิ่งได้ทุกเส้นได้หลายเส้นทางนะคะสำหรับการมาที่ดินตรงนี้นะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงเศษๆค่ะ ประมาณโดยประมาณนะคะ1ชั่วโมง 50 นาทีค่ะ ก็จะมาถึงยังที่ดินคลอง 22 องครักษ์จังหวัดนครนายกรีบเลยนะคะเป็นบอกให้ค่ะ เราเปิดขายเมื่อวันเสาร์ที่ 18 โซเอาไปแล้วนะคะ 5 แปลงตอนนี้ว่าง 5 แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะ หรือสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะคะ เพราะเราให้โอนจองออนไลน์นะคะ แล้วก็ท่านสามารถเข้ามาดูที่ดินหลังจากการโอนจองได้นะคะสำหรับคลอง 22 ที่ดินมีน้อยมีจำกัดราคาถูกนะคะ อนาคตท่านจะไม่ได้ราคานี้นะคะ เราต้องซื้อที่ดินไว้ตั้งแต่ความเจริญนะคะเปิ้ลบอกว่าถนนเป็นถนนสาธารณะหมดเลยนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0954018698 ค่ะ แล้วเปิ้ลจะไปอัปเดตในแปลงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ